แล้วค่าใช้จ่ายจักบาทผมจัดการให้เดี๋ยวผมโอนให้เอาเอาพี่น้องผมมาขึ้นรถให้ได้เด้อเอาพี่น้องผมมาขึ้นรถให้ได้เด้อ เออวางไหนวางไหนครับ ฮะ ว่าว่าว่าไม่ชัดๆสิครับ อ่าว่ามาและจะซอยเคสไหน อ่ามันคนละกับเรื่องนี่ดิ
บ่มันเบอร์นี่แหละครับที่
อ่าโอเคสันไปไปรับไปผมเนี่ยแม่กับลูกกันเด้ออยู่ไสก่อนเฮ้
นั่นล่ะผู้หญิงไง อยู่กรุงเทพนะเขาคุยกันนั่นน่ะ
อยู่กรุงเทพ ประเวศเป็นวะประเวศเด้อ
แม่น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 ประเวศ
อ่าไปรับให้ผมเนี่ย ลา
ส่ง
ส่งหมอชิดสองทุ่มหมอชิดไม่เด้อ แมนฝ้าวไปเด้อเซ็นวิภามันมีม็อบเด้อม็อบค่าม็อบเด้อ เลี่ยงมา ลาค่าใช้จ่ายจักบาทผมจัดการให้เดี๋ยวผมโอนให้เอาน้ำผมจักบาท เอาผมซอยค่าน้ำมันจะพันหนึ่งไหนวะ เอาเอาพี่น้องผมมาขึ้นรถให้ได้เด้อเอาพี่น้องผมมาขึ้นรถให้ได้เด้อ อ่าโอเคโอเคเอาเอารับเคสประเวศให้ผมก่อนละกันมาขึ้นรถหมอชิดสองทุ่มตามนี่ติดขัดยังโทรมาเดี๋ยวส่งเลขบัญชีไปกับทีมงานผมเดี๋ยวผมโอนเงินให้พันหนึ่ง อ่าเอาพี่น้องผมกลับบ้านให้ได้เด้อเอาขึ้นรถให้ได้เด้อ เอาโอเคเอ้ยเขายืนยันแล้วมันว่าผู้ป่วยอ่ะ
แม่นแม่นครับเขาถาตะลุไป
โอเค ไปมีสายสอนเขา
ภารกิจรับชาวอุบลกลับบ้าน จอนนี่มือปราบวอนรถโดยสารอย่าเก็บเงิน สาม สิงหาคม หกสี่ ดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์ผู้บังคับหมู่กองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าของฉายา จอนนี่มือปราบอินดี้ ได้ร่วมมือกับทีมงานทำภารกิจรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี อาศัยอยู่ต่างพื้นที่ กลับมารักษายังบ้านเกิด โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว พร้อมโพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ตะลึงกรุงจอนนี่มือปราบและ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ระบุว่า ผมเรียนไปยังรถแท็กซี่ รถตู้กู้ภัย รถจิตอาสา ที่รับพี่น้องผม ผู้ป่วยมาขึ้นรถทัวร์ ท่านอย่าไปเก็บเงินกับพี่น้องผมนะครับ ส่งถึงปลายทางเสร็จให้โทรมายังผม ติดต่อมายังผมเลย กี่บาท ผมจะเป็นคนโอนให้ท่านเอง ขอให้ผมเป็นผู้จัดการแทนพี่น้องผมเองครับ สงสารพวกเขา ในเวลานี้ผมมองเห็นภาพ ผมเข้าใจหัวอกผู้ป่วยเลย ขอให้เงินในกระเป๋าหลักร้อยที่เขามี ให้เขาได้ติดตัวกลับบ้านเกิดเขาครับ เข้าใจทุกฝ่ายครับ ติดต่อมายังผมเลย ผมรับผิดชอบเอง ด้วยความเคารพครับ จอนนี่มือปราบ ทั้งนี้ดาบตำรวจยุทธพลได้ปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดอุบลราชธานี กลับมายังบ้านเกิดในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ก่อนหน้าเกิดคลัสเตอร์ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ระยอง กรุงเทพและปริมณฑล ดาบตำรวจยุทธพลได้โพสต์ประกาศโครงการบ่ทิ้มกัน รับคนอุบลในเขตจังหวัดชลบุรี ระยอง กรุงเทพและปริมณฑลที่ป่วยติดเชื้อโควิด ประสงค์ที่อยากกลับไปรักษาที่บ้านเฮา เพื่อเข้ากระบวนการรักษาของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด ซึ่งเป็นการไปรับกลับมาแบบไม่มีค่าใช้จ่าย โดยรับผู้ป่วยกลับอย่างต่อเนื่องนอกจากรับพี่น้องประชาชนแล้ว ดาบตำรวจยุทธพลยังช่วยเหลือเงินหมื่นบาท สั่งทำข้าวกล่อง เหมาปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ เพื่อแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนที่รอรถกลับบ้านที่สถานีขนส่งหมอชิด สนามหลวง ตามจุดที่รถทัวร์ไปรอรับ ดาบตำรวจยุทธพลได้ระบุว่า ภารกิจผมรับพี่น้องกลับบ้าน ทีแรกผมวางไว้ว่างบผมทำได้แค่สามวัน คือ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ กรกฎาคม แล้วระบบการทำงานผมก็สำเร็จด้วยดี ผมใช้รถได้หลายคัน เอากลับมาหลายร้อยคน พี่น้องได้กลับบ้านปลอดภัย แต่ดูเหมือนว่าภารกิจนี้จะทำต่อเนื่องมาเป็นวันที่หกแล้ว และสามารถนำผู้ป่วยโควิดกลับมารักษาที่จังหวัดอุบลราชธานีได้เป็นจำนวนมากโดยดาบตำรวจยุทธพลไม่ได้มีการเปิดรับบริจาค แต่ก็ได้แรงสนับสนุนจากผู้ที่ติดตามและชื่นชมผ่านหลังไมค์เข้ามาอีกทาง
นุ่งผมมาบ่ได้จักสิว่าจังได เออ ผมน้ำตาไหล อ้ายเอาผมหนูกับแน่หนูอยู่โพไซอ้ายเอาน้องกับแน่น้องอยู่หน้าตาล โอ้ผมก็จักสิว่าจังได บอกมา ตอนนี้ อ้ายโบกันบ่มีรถมาอนุสาวรีย์ก็สิบ่ให้เมื่อนำบ่เบิ่งนี่ล่ะจักสิผมบอกว่าจังได มันบ่หลายบ่ได้ผมฮู้เบิดละข้อมูลตอนนี้ มันเฮ็ดหยังบ่ได้ที่ตัวนี้ลีครับผมบ่เคยให้ ผมรับสายผมฮู้ น้องนุ่งผมพี่น้องผมจากบ้าบ้านมาบ่ได้ ลางคนนั่งถ่าอยู่หมอหนึ่งแหงบอกว่าพอดแต่บ่มีเงินโทรออกไอ้ ผมอยากมาขอไฟฟ้าอยู่รีสอร์ทไอ้เอาผมกลับแหน่ผมอยู่ปลวกแดงมาสั่น เออ โอ้ยน้องลาไอ้สิซอยจังได๋ไอ้ก็ซ้ำนี้น้อง ไอ้อย่าทิ่มผมเด้อมาสั่น แต่ไอ้เฮ็ดจังไดล่ะ บอกว่า ขันมารับสายมามาเบิ่งข้อมูลจากผมสิฮู้ครับ มันแต่สิโตเนี่ยลางคนก็เครียดให้ผมว่าอ้ายหนูอยู่นนทบุรีซ้ำนี่อ้ายมาอับผมเนี่ยหนูบ่ได้บอกโอ้ยน้องลารถมันไปจอดคือปกติบ่ได้ รถมันต้องจอดหม่องเดียวน้องลาหารถมาได้บ่หนูติดเตือนติดโตก็บ่มีผมก็โอนเงินไปให้กินข้าวสองร้อย น้องลาแบ่งกันใส่เด้อมันมีหลายคนต้องขอเงินจากอ้าย พี่น้องอย่าว่าผมเด้อกันสู้ว่ามันผมบ่ได้เฮ็ดต่อ มันหลายอย่างอีหลีครับ มันมีกิจแห้งมื้อนี้ก็ติดตั้ง หมื่นเจ็ดพัน คนมันต้องมีอุบลขึ้นบ่แม่นน้อยอีกละ เหลือใจผมเหลือใจ พี่น้องผมยังตกรถอีกหลาย บ่มีรถมาได้ครับตอนนี้ที่รับสายนี่ผมเอาข้อมูลไว้ได้ครับผมบ่มีรถมาได้ครับ เออ ที่เฮ็ดงานกันอยู่ตอนนี้ข้อมูลคือเอาขึ้นมือนี้สองคัน ยี่สิบเก้าละสามสิบมืออื่นนี่สองคันรถก็เต็มแล้วรถตู้หนึ่งคันก็เต็มแล้วตอนนี้ค้างไอ้เจ้านี่เอาหนูครับน้ำแหน่อยู่สัน ผมสิโตนน้องนุ่ง ผมบ่มีเงินบ่มีอำนาจบ่มีงบประมาณ แล้วสิเฮ็ดจังได ผู้พ่อแม่ก็ว่าโอ้ยลูกหล่าเอาน้องกลับแหน่ว่าซั่นโทรมาทั้งผู้ป่วยก็โทรทั้งพ่อแม่ก็โทร จักสิว่าจังได เข้าใจเนาะครับเนาะเข้าใจผมอยู่เนาะ คันสิโพสต์เปิดรับบริจาคก็ย้านถูกดราม่า คันสิไปเอางบประมาณก็จักสิเอาทางใดมาซอย ใจคนก็คนมือนึงก็ใจสิขาดตายเขาก็อยากมารักษากลับมาอยู่ทงหน้าพ่อแม่ก็สิต้มสมุนไพรให้กินอยู่ก็พ่อได้หายกลับมาบ้านบ่ได้ จักสิว่าจังใด กูบ่เคยให้ง่ายๆเด้อ เข้าใจเลยครับ บางคนกะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกนอนอยู่กระทุ่มแบนมาสิอ้ายเอาหนูกลับแนวสันยากอ้ายเอาน้องกลับแดงได้อ้ายก็ได้ซ้ำอ้ายเอารถไปจอดรับเด้อน้องว่าซั่น ผู้ใดขึ้นรถได้ก็จังได้มาผู้ใดมาขึ้นบ่ได้ที่ล่ะคันมันมีเงินอีกมีงบประมาณหลายๆก็สิได้เอารถไปแก่กันมาขึ้นรถ มาขึ้นรถได้มาอยู่น้องหลาเอ้ย เป็นกำลังใจเด้อครับเด้อคันสุว่าผม เฮ็ดได้แค่ วันที่สามสิบนี่ ก็จะจะว่าผมเด้อผมเต็มที่ที่สุดแล้ว เงินส่วนตัวผมก็บ่แม่นน้อย ขอบคุณน้องนุ่งที่เคยมีบัญชีผมจะเคยซื้อของผม อุดหนุนเสื้อผ้าผมออนไลน์ผมผสมผมก็ร้อยโอนมาให้ผม เอื้อยอ้ายน้องนุ่ง เอฟ ซี ที่เคยมีบัญชีในการซื้อขายของออนไลน์ผมก็โอนมาให้ นะครับ แต่ต่อจากนี้ไปผมก็ยังบ่ฮู้ว่ามันสิ เฮ็ดได้ต่อส่ำใดนะครับ เอาเป็นว่าเท่านี้แหละครับผมอยากเห็นน้ำตาผมมันไหลออกหลายกว่านี้ผมขอชี้แจงซ้ำนี้นะครับเนาะเอาเป็นว่าผมสิ เอาเต็มที่ให้ที่สุดครับอ่าเต็มที่ให้ที่สุดเอาเท่าที่ได้นะครับ เอา พี่น้องที่กำลังตกรถรถอยู่นะครับหาทางกลับโทรเข้ามาเลยนะครับเด้ออ่า ผมสิให้ทีมงานรับข้อมูลไว้ผมสิหาทางหาเงินเพื่อที่จะ เอาพี่น้องเข้ากลับมาให้มากที่สุดให้ได้นะครับ ตัดปัญหาย่านดราม่าโดยการเปิดรับบริจาคผมโบยังโบโพสเปิดรับบริจาคนะครับผมย่านผมถือดราม่าผมยังโบโพสเปิดรับบริจาค ไปเบิ่งหน้าเฟซหน้าเพจผมเลยเลยครับผมยังไม่ได้โพสเปิดรับบริจาคนะครับยังบ่สามารถไผสิมาดราม่าผมได้นะครับเนาะตอนนี้ผมใส่งบส่วนโตนะครับเพื่อซอยเหลือพี่น้องเฮาและผมทำได้ดีมาก พี่น้องหลายๆคนได้กลับฮอดบ้านเป็นที่สำเร็จนะครับก็ถือว่า ทุกอย่างมันสุดยอดแล้วณเวลานี้นะครับ กราบขอบคุณทุกๆท่านนะครับเนาะกราบขอบคุณหลายๆครับ เอาเป็นว่า ขันมีอันใดเพิ่มเติมผมจะมาชี้แจงต่อไป กราบขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ อยากเปิดอยู่ครับแต่ย่านดราม่าครับผมคือสิบ่เปิดนะครับเปิดรับบริจาคคือสิบ่เปิดนะครับ เดี๋ยวผมหาคิดวิธีทาง หาเงินเพื่อจะซอยพี่น้องเฮาโดยที่ตัดปัญหาพวกดราม่าผมก่อนพอการเปิดบริจาคนี่ผมก็บ่กล้าเพราะผมเป็นคนดังเป็นคนโด่งดังในโซเชียลมีผู้ติดตามมากมายนะครับนี่แหละคือปัญหาที่เฮ็ดให้ผมต้องเครียดอยู่ตอนนี้เห็นพี่น้องเฮาถ่ารถมาบ้านอีกหลายแต่หันบ่มีปัญญาบ่มีเงินสิไป ซอยเขาได้ทันท่วงที่และทั่วถึงนะครับ เออ ผมขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อครับอ่าเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวผมจะคอยว่ากันและชี้แจงต่อไปครับสวัสดีครับ